แต่โรเมโอ ลูกากูพร้อมจะลงสนามสำหรับวัย 30 ปี เขาเป็นผู้เล่นกอง กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13 ET Football Variety และคลิปนี้อยู่กับผมแล้วก็รายการแบง GUNNER ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ DNA Arsenal 100% จอปิดดิวลีดเนลสันโอเคเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่ 4 ปี สื่อ The Atlantic นะครับรายงานด่วนล่าสุดว่าตอนนี้นะครับลิดเนลสันปีกขวาอังกฤษวัย 23 ปีลูกหม้อของอาร์เซนอลเตรียมจะต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยสัญญาระยะยาว 4 ปีหลังจากจบการเจรจาเป็นที่เรียบร้อยโดยสัญญาฉบับใหม่นี้นะครับถูกยกให้เป็นเสมือนรางวัลแก่ผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญที่ช่วยพาทีมกลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในรอบ 7 ปี โดยรายละเอียดสัญญานะครับระบุว่าลิดเนลสันนั้นจะก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในทีมชุดใหญ่อาร์เซนอล ทั้งมีการคาดการณ์ว่าค่าเหนื่อยของเขานะครับจะเพิ่มขึ้นจาก 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับมาเป็น 40,000 หรือ 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว อาร์เซนอลต้องการมีกองหน้าสูงใหญ่ เมอร์สันนะครับชี้ควรคว้าลูกากูเสริมหน้าเป้าพอเมอร์สันนะครับอดีตกองกลางอาร์เซนอลนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อกิฟมีสปอร์ตว่าเกี่ยวกับตำแหน่งผู้เล่นที่อาร์เซนอลควรจะเสริมทีมในฤดูกาลหน้าโดยเขาชี้ไปที่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าพร้อมกับแนะนำโรเมโอลูกากูกองหน้าเบลเยียมที่เพิ่งจะอายุครบ 30 ปีของเชลซีที่มีโอกาสย้ายออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้หลังจากหมดสัญญายืมตัวกับอินเตอร์มิลาน อาร์เซนอลต้องการกองหน้าตัวเป้าจริงๆอีแวนโทนี่น่าจะเหมาะสมกับอาร์เซนอลแต่นั่นจะไม่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะเขาโดนแบนระยะยาว 8 เดือน แต่โรเมโอลูกากูพร้อมจะลงสนามสำหรับวัย 30 ปีเขาเป็นผู้เล่นกองหน้าตัวเป้าที่อาจจะย้ายเข้าย้ายออกแต่เขาเหมาะจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนั้นผู้เล่นกองหน้าตัวเป้าและอาจพิงกองหลังได้ด้วยนั่นอาจจะช่วยอาร์เซนอลได้ ปิดฉาก 7 ปีพรุ่งนี้เตรียมลงเกมสุดท้ายฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวอิสระชื่อดังมีรายงานล่าสุดว่ากรานิต ชาก้ากองกลางสวิตเซอร์แลนด์วัย 30 ปีเตรียมลงสนามเกมนัดสุดท้ายให้กับอาร์เซนอลในเกมเจอกับวูฟแฮมตันซึ่งเป็นเกมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ในวันพรุ่งนี้จากนั้นเขาจะย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสำหรับกรานิต ชาก้ากำลังเหลือสัญญากับอาร์เซนอลเพียงแค่ 12 เดือนคาดว่าค่าตัวการย้ายทีมครั้งนี้ประมาณ 15 ล้านยูโรหรือประมาณ 13 ล้านปอนด์เซ็นสัญญาระยะยาว 4 ปีและรายละเอียดขั้นสุดท้ายก็คือจะชัดเจนในสัปดาห์หน้า จับไปเป็นแพ็คคู่ไปเลย โอเดกาดคู่ซาลิบาต่อสัญญาฉบับใหม่คริสวิตลี่นะครับนักข่าวสายข่าวลอนดอนเปิดเผยผ่านสื่อลอนดอนเวิลด์ยืนยันว่าสำหรับในตอนนี้ได้มีการมองโลกในแง่ดีภายในสโมสรอาร์เซนอลทางด้านมาร์ตินโอเดกาดกองกลางนอร์เวย์วัย 24 ปีและพร้อมกับวิลเลียมซาลิบากองหลังฝรั่งเศสวัย 22 ปีนั้นกำลังเตรียมจะต่อสัญญาฉบับใหม่ในเร็วๆนี้ ในขณะที่บรรยากาศของทีมทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลค่อนข้างดีเตรียมจะจัดงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมมื้อค่ำหลังจากจบฤดูกาลถือเป็นการจัดงานภายในทีมที่ไม่มีการจัดมาก่อนและเป็นสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ภายในทีม ป๋ามอยอยากได้เวสต์แฮมจ่อยื่นซื้อตาวาเรสอาร์เซนอลยินดีขายขอแค่ไม่ขาดทุน สื่อดังในประเทศโปรตุเกสนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยนั้นให้ความสนใจในตัวนูโน่ตาวาเรสแบ็กซ้ายโปรตุเกสวัย 23 ปีเข้าเสริมทีมและเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ โดยนูโน่ตาวาเรสนะครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับโอลิมปิกมาร์เซยในสัญญายืมตัวฤดูกาลนี้แต่มีปัญหาพฤติกรรมจึงไม่สามารถเจรจาซื้อขายแบบถาวรได้ในขณะที่อาร์เซนอลนะครับยินดีรับฟังข้อเสนอสำหรับสโมสรที่สนใจผู้เล่นซึ่งพวกเขามีความคาดหมายเกี่ยวกับค่าตัวไม่ต่ำกว่า 7 ล้านปอนด์ตามจำนวนที่ซื้อจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมในปี 2021 เซดิก ซัวเรสแบ็คขวาทีมอาร์เซนอลนะครับปล่อยให้ฟูแล่มยืมตัวไปใช้งานออกมาแสดงความต้องการที่จะอยู่และต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งของเขาในฤดูกาลหน้าต่อไปโดยเซดิก ซัวเรสนะครับเหลือสัญญาปัจจุบันกับทีมอีก 1 ปีซึ่งมีมูลค่า 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่อาการบาดเจ็บของทาเคฮิโร่ โทมิยาสุอาจนำไปสู่โอกาสของเขาในช่วงปีซีซั่น ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ